ที่ดินทำเลดีทำเลทองรูปแปลงสวยมากๆ ติดถนนยาว 100 กว่าเมตร เจ้าของได้มีการถมดินไว้แล้วนะคะ บางส่วน ทั้งหมดคือ 3 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา ตารางวาละ 6,250 บาทนะพิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทั่วแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินทำเลดีทำเลทองอีกสักหนึ่งแปลง ซึ่งติดถนนสาธารณะนะคะ ไม่ใช่สาธารณะ เป็นถนนหลวงเลยนะคะ ถนนอันนี้เป็นถนนลาดยางถนนบางอ้อนะคะ ถนนเส้นนี้หรือว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากสี่แยกบางอ้อเพียงแค่ 400 เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะ ใครที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ มาจากสี่แยกบางอ้อนะคะ เข้าตรงมาเลยก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้อยู่ด้านขวามือนะคะ ขวามือคือนี่อะขวามือนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยที่โอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดคือ 3 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวานะคะ ทางเจ้าของเนี่ยต้องการขายเหมาแบบว่า ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะ เทียบกับติดถนนทำเลทองนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่รถวิ่งเยอะมากๆเลย แล้วก็อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะ ราคาเพียงแค่ไร่ละ 2,500,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราหารออกมานะคะ ตกตารางวาละ 6,250 บาทนะคะ หรือเหมายกแปลงก็จะประมาณ 8 ล้านกว่าบาท ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยไม่สูงใครที่สนใจลองมาดูนะคะ เจ้าของได้มีการถมดินไว้แล้วนะคะ บางส่วนก็ได้มีการขุดบ่อไว้แล้ว เอาไว้เราปลูกต้นไม้นะคะ สามารถใช้น้ำจากบ่อของเราได้ส่วนตัวนะคะ ถือว่าเป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่เพียบพร้อมมากๆ ใครที่สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนหลวงนะคะ หมายเลข 3051 นะคะ ความยาวติดถนนประมาณ 112 เมตรนะคะ และความลึกจากถนนเข้าไปด้านท้ายที่เนี่ยสองฝั่งไม่เท่ากัน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือของที่เนี่ยจะลึกเข้าไปประมาณ 44 เมตรนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของที่จะลึกจากถนนเข้าไปด้านในประมาณ 3 เมตรโดยประมาณรวมแล้วอยู่ในเนื้อที่อย่างที่โอบอกไปคือ3ไร่1งาน55ตารางวาตรงนี้นะคะมีสิ่งปลูกสร้างบ้างแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะด้านหลังโอเห็นไหมเจ้าของเนี่ยได้มีการตอกเสาเข็มไว้เพื่อจะลงสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินแปลงนี้แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเจ้าของก็เลยไม่ได้ทำอะไรต่อนะคะเลยตัดสินใจขายที่ดินแปลงนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นแปลงที่รูปแปลงสวยมากๆติดถนนยาว100กว่าเมตรลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยมากๆแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างนะคะด้านซ้ายมือของที่อยู่ส่วนหนึ่งที่ปกติแล้วเขา เจ้าของเนี่ยเอาไว้ให้ชาวบ้านเช่าทำประโยชน์ทำร้านค้านะคะใครที่ซื้อก็คือสามารถที่จะมาทำต่อได้จะทำร้านอาหารก็ได้หรือว่าจะทำเป็นร้านค้าร้านขายของร้านที่เราต้องการจะ สามารถที่จะทำเป็นออฟฟิศก็ได้เนาะ อย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้ดีกว่าจริงๆแล้วแปลงนี้นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยจากตรงนี้เราจะเข้าเมืองนครนายกเนี่ยประมาณ10กิโลเองนะคะหรือว่าเราจะไปแยกบ้านนาตลาดบ้านนาห่างจากตรงนี้ประมาณ 7-8 กิโลถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนล้อมไปด้วยสถานที่ ราชการมากมายนะไม่ว่าจะเป็นอบต.นะคะสถานีอนามัยหรือว่าจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับราชการเนี่ยอยู่ล้อมไปหมดเลยนะคะรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่เช็คอินก็มีอยู่หลายแห่งมากๆนะคะและที่สำคัญคือใกล้กับตัวเมืองมากๆเลยนะคะตัวเมืองนครนายกเนาะหรือว่าใครที่มาอยู่ตรงนี้นะคะสามารถที่ทำธุรกิจได้ธุรกิจธุรกรรมได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะทำเป็นที่จอดรถนะคะหรือจะทำเป็นร้านอาหารหรือจะทำเป็นที่พักอาศัยหรือว่าเราจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะคะส่วนเรื่องราคาเนี่ยลองมาคุยกับเจ้าของดูนะคะเผื่อว่ามาคุยกันแล้วตรงกันเคมีตรงกันหรือว่าคุยกันถูกคออาจจะลดได้มากกว่าที่โอนำเสนอขายก็ได้แต่ทั้งหมดที่โอเปิดขายมาเนี่ยเป็นราคาของเจ้าของเลยนะคะดังนั้นใครที่มาซื้อกับโอเนี่ยสบายใจได้ไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคามาแม้แต่บาทเดียวเลยแต่ตอนนี้โอจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้แล้วว่าเป็นแบบไหนตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ถ้าเราตรงจากตรงนี้นะคะไปข้างในเนี่ยจะมีวัดนะคะวัดบางอ้อในนะจริงๆก็ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะด้วยตาเปล่าเนี่ยจะมองเห็นแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะใครมาดูก็เอาเป็นว่า อยู่ฝั่งเดียวกับวัดบางอ้อในก่อนถึงวัดนะคะ จะมีที่ดินแปลงที่เรารีวิวนะคะสังเกตง่ายๆแล้วก็มองเห็นอยู่ มีไฟฟ้าแสงสว่างผ่านแล้วนะคะแล้วก็มีไฟฟ้า ผ่านหน้าแปลงของเราเรียบร้อยนี่เห็นไหมส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะทุกคน มีรถเยอะมากเลยนะคะรถผ่าน ตลอดเลยจากตรงนี้นะคะไปสี่แยกบางอ้อห่างกัน4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะนี่ ลักษณะที่ดินแปลงนี้ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะที่ดินแปลงนี้คือหน้ากว้างติดถนนแบบนี้ ความกว้างนะประมาณ112 เมตรโดยประมาณนะคะถนนเส้นนี้มีถนนหมายเลขนะคะ3051นะคะนี่ ห่างจากแยกบางอ้อ4 กิโลเมตรห่างจากแยกบ้านนาประมาณ8 กิโลเมตรนะคะประมาณนะ ฝั่งตรงข้ามนะคะมีเพื่อนบ้านมีร้านค้าเยอะไปหมดเลยเห็นไหม อ่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ ส่วนหนึ่งนะคะของที่ดินของเราอยู่ในมุมนะคะซึ่งอดีตเนี่ยเจ้าของให้ชาวบ้านเช่าทำประโยชน์แต่ตอนนี้ไม่เช่าแล้วเพราะว่า เราต้องการที่จะขายนะคะอันนี้ก็ ยกให้หมดเลยนะคะนี่ อาจจะดูแบบว่ารกๆร้างๆนะเนื่องจากว่าไม่มีคนอยู่ก็จะเป็นสภาพ ตามประมาณนี้เลยนะคะนี่คือร้านค้า ให้ดูจากข้างหน้าประมาณนี้แล้วกันเนาะมีประตูเฟียมนะคะประตูเปิดปิดได้ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นที่ดินนะคะเป็นถนนไม่ใช่ที่ดิน ถนนมีรถเยอะมากเลยที่นี่เราทำร้านอาหารก็เหมาะนะคะหรือว่าเราจะซื้อ ไว้อนาคตนะคะเพื่อจะทำการค้าหรือว่าจะเก็งกำไรหรือจะทำออฟฟิศสำนักงานก็เหมาะมากๆเลยนี่ มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ จริงๆตรงนี้เป็นชุมชนอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาดูข้างๆนิดนึงไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมนะ นี่เลย ด้านข้างตรงนี้นะตามรูปแผนที่โฉนดเนี่ยคือจะมีถนน นะคะแต่ว่าเราเข้าจากตรงนี้ไม่ได้น่าจะไปตรงนี้นะคะนี่ ข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย จริงๆแล้วมุมนี้เป็นมุมที่ร่มรื่นมากๆเลยนะมีต้นไม้บรรยากาศดีไปหมดเลยนะคะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ตรงกลางที่ดินหรือว่าด้านในที่ดินเลยว่าลักษณะที่ดินทั้งหมดเป็นยังไงนะคะไปกันค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะโอได้เข้ามายืนอยู่ ในตัวที่ดินแล้วนะคะหรือว่าตรงกลางที่ดินเลยเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยชมบรรยากาศเนาะนี่ ด้านซ้ายมือของที่เจ้าของได้มีการขุดบ่อไว้เนื้อที่ประมาณ200กว่าตารางวาได้นะคะ อันนี้คือจะเป็นร้านค้าอดีตร้านค้าเนาะเรายืนมองแต่ด้านหลังเนาะโอพาชมด้านหน้าไปแล้วนะคะนี่ประมาณนี้เลย นี่คือบ่อน้ำบ่อน้ำนี้น้ำใสมากๆเลยนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์ภายในสวนของเราได้ณปัจจุบันนะคะที่ดินตรงที่โอยืนอยู่เนี่ย ถมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีการขุดบ่อน้ำนะคะจากตรงนี้ แล้วก็ว้างมาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆตอนนี้แพลนกล้องให้ก่อนนี่ ที่ดินตรงนี้นะคะถมแล้วเสมอกับถนนหลวง3051นะคะเสมอกันเท่าที่โอดูด้วยสายตานะ ไฟฟ้าผ่านแล้วประปาผ่านแล้วนะคะซึ่งเป็นถนนหลักถนนใหญ่นะคะ ที่มีรถเข้าออกวิ่งนะคะผ่านระหว่าง อำเภอองครักษ์ กับอำเภอบ้านนาเนาะนี่เป็นเส้นที่รถใหญ่วิ่งเยอะมากๆเลยตรงนี้ดังนั้นนะคะเราจะทำเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะทำเป็นที่จอดรถโกดังเก็บของเหมาะมากๆเลยหรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีนะคะ ตรงนี้นะคะมีจุดที่เป็นทางเข้าที่เจ้าของทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วถมแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ จริงๆแล้วใครที่ซื้อแล้ว สามารถที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ไฟฟ้าหน้ากว้างมากๆเลย ใครซื้อแล้ว เราไม่พร้อมที่จะอยู่ท่านเดียว เราจะซื้อเป็น2ท่าน3ท่านก็สามารถที่จะแบ่งแปลงแบ่งล็อกได้นะคะ แต่ต้องวางตำแหน่งให้ดีเพราะว่า ในที่ดินแปลงนี้มีบ่ออยู่มุมหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่คือเป็นเสาเข็มทั้งหมดเลย ที่เจ้าของเนี่ยตั้งใจนะคะ ที่จะลงสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์นะคะ วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเจ้าของ ไม่สะดวกไม่พร้อมที่จะทำต่อก็เลยขายที่ดินแปลงนี้ไปในราคาไร่ละ 2,500,000 บาท นะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะที่ดินเนาะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นชุมชนเนาะไม่ต้องพาชมแล้วเพื่อนบ้านอยู่ ละแวกเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวให้ชมตรงนี้ก่อนด้านท้ายที่ดินนะ เป็นบ่อน้ำเป็นร่องน้ำนะคะ ที่เจ้าของทำไว้ นี่คือบ่อน้ำเห็นไหมคะ น้ำใสมากเลยนะคะ ทุกคน จากตรงนี้นะคะจะมีการทำเป็นร่องส่วนตัวไว้นะ แต่ว่าน้ำเราไม่เห็นเห็นแต่หญ้านะคะ นี่ไปถึงนี่เลย ติดกับเรานะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหลังเป็นสวน มีบ้านชาวบ้านนะคะ อาศัยอยู่ นี่เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของบ่อน้ำนะคะ มีต้นไม้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่แบบว่ามีประโยชน์เท่าไหร่เนาะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ของที่ดินแปลงที่โอพาชมเนาะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่3ไร่1งาน55ตารางวานะคะ ทางเจ้าของต้องการขายในราคานะคะ ไร่ละ 2,500,000 บาท ถ้าคิดออกมาตารางวาตกตารางวาละ 6,250 บาทนะคะนี่ พิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยจ้า โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ